ถ้าคุณเนี่ยกำลังมองหาวิธีการที่จะจัดการกับปัญหาการเงิน หรืออยากจะมีเงินก้อนมาหมุนเวียนใช้จ่าย อย่าพลาดนะ วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวสินเชื่อส่วนบุคคลที่จะช่วยชีวิตคุณเนี่ยดีขึ้นแล้วก็แตกต่างจากเดิม พร้อมเลยนะว่าวงเงินสูงสุดเนี่ยให้ได้ถึง หนึ่งล้านบาทแถมผ่อนได้นานด้วยนะ ถึง หกสิบ เดือนด้วยกัน
นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ
สินเชื่อในวันนี้เป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะที่คุณไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกัน และที่สำคัญคือวงเงินสูงสุดเนี่ยแม้จะให้เพียงห้าเท่าของรายได้ก็ตาม ซึ่งหมายความว่าถ้าคุณมีรายได้เดือนละ สองหมื่น บาทเนี่ยคุณก็สามารถขอสินเชื่อได้สูงสุดถึง หนึ่งแสน บาทเลยนะ หรือถ้าคุณมีรายได้ หนึ่งแสน บาท อันนี้คุณก็กู้ได้สูงสุด หนึ่งล้านบาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเท่านั้นเอง ซึ่งสินเชื่อตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเหมาะสำหรับใครที่ต้องการเงินก้อนนะเพื่อเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือจะพัฒนาธุรกิจส่วนตัวของตัวเอง หรือแม้แต่การโปะหนี้บัตรเครดิตก็ตาม เช่นถ้าเกิดว่าคุณมีหนี้หลายที่ยังมีหนี้บัตรเครดิตสินเชื่อนอกระบบการรวมหนี้ทั้งหมดเอาไว้กับที่นี่เนี่ยก็จะทำให้ดอกเบี้ยมันต่ำลงแล้วก็ผ่อนน้อยลงกว่าเดิม ทีนี้แหละเป็นวิธีที่จะทำให้คุณเนี่ยชีวิตดีขึ้นจากเดิมมากๆและสินเชื่อในวันนี้เขามีชื่อว่าสินเชื่อเงินแบ็กอัพเป็นของบริษัทอาคเนย์มันนี่จำกัดนะ หรือถ้านึกไม่ออกเนี่ยเขาก็คือผู้ให้บริการสินเชื่อและนวัตกรรมการเงินครบวงจรสำหรับองค์กรนั่นเอง เช่นสินเชื่อธุรกิจ สินเชื่อพนักงาน สินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์และก็รถจักรยานยนต์ รวมถึงสินเชื่อโครงการเพื่อการเสริมสภาพคล่องให้กับธุรกิจด้วย บริษัทอาคเนย์มันนี่รีเทลจำกัดเนี่ยเป็นบริษัทหนึ่งในกลุ่มธุรกิจการเงิน ภายใต้บริษัทในเครือนะของบมจ.ไทยกรุ๊ปโฮลดิ้งก็ก่อตั้งเมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามนี่แหละ เป็นผู้ให้บริการสินเชื่อรายย่อย สินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทย ก็จะมีสินเชื่อส่วนบุคคลแบบไม่มีหลักประกัน แล้วก็สินเชื่อที่มีทะเบียนรถเป็นประกันนั่นเอง ทีนี้เงินแบ็กอัพเนี่ยเขาก็เป็นผู้ให้บริการสินเชื่อรายย่อยรุ่นใหม่เลยนะ ที่มีความโปร่งใสแล้วก็เป็นธรรมช่วยให้ลูกค้าเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น แม้ว่าจะเจอวิกฤตหนักแค่ไหนก็สบายใจได้ เพราะว่าเขาเนี่ยคอย back up ให้คุณภายใต้สโลแกนที่ฟังดูแล้วดีมากๆเลยนะ ก็คือว่าชีวิตดีได้ต่างจากเดิม ใครที่สามารถสมัครกู้เงินกับเงินแบ็กอัพได้บ้าง แน่นอนว่าสำหรับพนักงานประจำเพียงมีรายได้ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะ อายุตั้งแต่ ยี่สิบ จนถึง หกสิบ ปี แล้วก็ทำงานมาแล้วเนี่ยไม่น้อยกว่า หก เดือนก็สามารถสมัครได้แล้ว ส่วนผู้ประกอบการธุรกิจ อันนี้ต้องมีรายได้เยอะหน่อยนะ ขั้นต่ำคือ สองหมื่น บาทขึ้นไป ส่วนอายุเนี่ยกู้ได้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ จนถึง หกสิบห้า ปี แล้วก็ดำเนินธุรกิจมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีด้วยนะ ทีนี้ก่อนกู้เนี่ยคุณก็ควรจะรู้ว่า ที่นี่เขาให้วงเงินสูง ผ่อนได้ยาวดอกเบี้ยมันต่ำแถมยังไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือว่าบุคคลค้ำประกันเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องเตรียมเอกสารให้มันครบถ้วนนะ เช่นสลิปเงินเดือนหนังสือรับรองเงินเดือน หรือว่าบัญชีธนาคารย้อนหลัง เพราะมันนั่นแหละจะช่วยให้คุณผ่านการพิจารณาได้เร็วขึ้นนั่นเอง ลองนึกภาพดูสิ คุณมีหนี้บัตรเครดิตหลายใบ ดอกเบี้ยเนี่ยมันสูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี สถานการณ์มันยากลำบากใช่ไหม แล้วคุณเนี่ยก็ไปขอสินเชื่อเงินแบ็กอัพซึ่งวงเงินก็สูงและดอกเบี้ยก็ต่ำเพื่อเอามารวมหนี้ทั้งหมดในที่เดียวทำให้คุณเนี่ยสามารถผ่อนสบายๆเลยนะ และชีวิตเนี่ยก็กลับมามีความสุขเหมือนเดิม ถ้าคุณกำลังมองหาวิธีการแก้ปัญหาการเงิน หรืออยากจะมีเงินก้อนเพื่อใช้ชีวิต อย่าลืมพิจารณาสินเชื่อเงินแบ็กอัพจากอาคเนย์มันนี่นะ ที่จะช่วยให้คุณเนี่ยได้โอกาสใหม่ในชีวิต โดยที่ไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกัน อย่ารอช้านะ รีบสมัครกันได้เลย หรือถ้าคุณกำลังมองหาสินเชื่อที่มันมีวงเงินสูงๆ ดอกเบี้ยต่ำๆ แล้วก็ผ่อนสบายๆเนี่ย สินเชื่อส่วนบุคคลแบ็กอัพจากอาคเนย์มันนี่ก็คือตัวช่วยตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาดเหมือนกันนะยังไงก็อย่าลืมเตรียมเอกสารให้ครบแล้วก็สมัครกันได้ง่ายๆ ผ่านเว็บไซต์หรือว่าผ่านเจ้าหน้าที่ได้เลยวันนี้ โดยเขาจะแจ้งผลการพิจารณาเบื้องต้นเนี่ยภายในหนึ่งชั่วโมงนะ คุณจะรู้เลยว่าคุณจะผ่านหรือว่าไม่ผ่านเนี่ย แล้วก็รู้ผลการพิจารณาผ่าน เอส เอ็ม เอส ด้วย โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องไปธนาคารให้มันยุ่งยาก เอกสารที่คุณต้องเตรียมก็ไม่ได้เยอะนะ เริ่มจากบัตรประชาชน สลิปเงินเดือน หรือบัญชีธนาคารย้อนหลัง หก เดือน ง่ายๆ แค่นี้เอง
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ